ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะพอผมนนซ่านะครับ อยู่กับเกม Line Rangers นะครับ บอกจะ cast ตั้งนานและมา cast และนะครับ นี่ ลุย ว้าว ได้ขนนกสิบอันครับ คือขนนกอ่ะ ผมอยากรู้ครับ เอาไปทำแมวอะไรเนี่ย นะ คือแบบรวยขนนกจนแบบไม่รู้จะรวยยังไงแล้วอะแบบ ผมก็ไม่ได้เล่นบ่อยขนาดนั้นนะ อืม ต้องทำใจ โอเคครับนะ ก็ผมแอบไปเล่นหลังไมค์มานิดนึง อะไรแค่เข้าเกมนิดหน่อยเองอ่ะ อย่าโกรธกันไปเลยนะ ก็นะครับประมาณนั้นนะฮะ นะเริ่มมาก็ ไปสุ่มกาชามานะครับ ก็ รู้สึกว่าแซนจะโหดเทพเนี่ย ได้ได้เนี่ยมาฮิตแมนนะครับ นะ ฮิตแมนศิลปินนะครับ ผมว่าผมเล่นทีม A ดีกว่า นะแล้วผมก็ได้ไอ้นี่มาครับ ได้โคนี่กินารีอีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็แม็กลีโอนาร์ดห้าดาวนะครับ เดี๋ยว ขายพวกกระจอกกระจอกก่อนนะครับ ไม่ได้ครับแหม อยู่ไม่ได้ครับถ้าไม่ขาย เรียบร้อย โอเคได้เงินมาแล้วนะครับ พอได้เงินมานะครับ ก็ต้องผ่านเลยครับแหม จัดเลยเพื่อน ตูม success เย่ ไม่ดังไปนิดนึง โอ้ย แง่แง่ เพิ่มโคบี้ก่อนครับ โคบี้นี่ตัว ก๊อตเราเลยนะครับ ตูม success เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บนึงอะ ขอเบา BlueStacks แป๊บนึง โอเค ไปต่อ ไม่เอา ไม่ดี อืม ผมว่าผมไปตะลุยสัก ไปตะลุยสักหน่อยครับอ่ะ ไม่ตะลุยมันกากอะเนี่ยมันน่าจะเอาแบบอับดุลลามาก็ได้ยังจะดีกว่าอีก อืม ลุย ดัมปี้ปี้ระเบิด เมื่อก่อนนี่โหดเทพมากครับตัวนี้ดัมปี้ โอเคครับไป ผมนี่ยืนขึ้นเลย เงินไม่พอ ไม่พอเพื่อนสิครับ ใครวะ <laughs> เอ้ย ไปลุย เพื่อนเวลห้าสิบสองก็เอาแล้ววะ เอ้ย ตีมัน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 เลยตีมัน แข็งไปก่อนเลย รอแป๊บนึงเล่ช้าอย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบพี่ พี่พี่ฟังผมก่อนนะพี่พี่อย่าเพิ่งรีบนะพี่โคบี้ไอติมมรณะไปอีกตัวนึงแล้วจังหวะนี้ จังหวะนี้มันมาแล้วเมทิโอไป bye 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 หน้าเบากังฟูมาช่วยครับ ยิงแม่งตูม ป้อมแตกเลยฮะ แตกแน่ๆ ติ้วตูม bye bye Victory ครับ เย่ Victory stage clear ลายยังไม่ได้เปลี่ยนเลย ฮ่าฮ่า เคลียร์โบนัส ทำไม ทำไม ไปลุยต่อกันครับ วันนี้จะสู้เข้าไปไม่ถอยนะครับ ผมนี่ใช้เพื่อนเลยนะ เอา เอาเผือก อัดน้ำแข็งไปก่อน หน้าเพื่อนมีตัวค่อนข้างดีครับ แต่มันตัวแบ็คแบ็คหมดเลยนี่หว่า ออกไปโคบี้ โคบี้ไอติมพิทักษ์โลกครับ เปลี่ยนแล้วนะครับ มันไม่ได้ไปทางชั่วร้ายนะครับ ก็พิทักษ์โลกไปเถอะนะครับ โคบี้ไอติมพิทักษ์โลกนะครับ ตีมันนั่นแหละ ตีมันอือ เอ้ย ตีมันเอือไม่โคบี้ นายอย่าตายนะเพื่อน นายเป็นตัวที่แบบมีประโยชน์ มากๆ เดี๋ยว รอแป๊บนึงดิพี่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 รีบเหรอพี่ อืม ยิงไหมตูม น่ะ victory ครับ stage clear เคลียร์โบนัส ได้แอลลี่มาหนึ่งตัวนะ นะ ถึงด่านในตำนานแล้วครับหนึ่งสองสาม ไปเก็บสมบัติกันเถอะนะ นะ ไปเล่นยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปดนะไหนๆก็รวยขนนกนะ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปดยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด โอ้โหดาวแบบดาวไกลมากอ่ะยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด โอเคโอเคเล่นด่านยี่สิบหกก็ได้ ไม่ใช้ booster ตัวเดียวชนะ ตัวที่ผมจะเรียกนั้นน่ะ อัพแร่ไปก่อนนะครับ มาเก็บเอาสมบัตินะ เราต้องเล่นแบบว่าค่อยๆเล่นนะครับเล่นแบบ เล่นแบบช้าๆปิ้ว bye bye ปิ้ว bye bye เนี่ยจะเรียกแค่สองตัวนี้ฮะ เฮ้ยจะปิ้ว เฮ้ยจะอืมสเปซทั้งคู่ปิ้ว ชนะครับ ไม่ได้สมบัตินี่ผมเล่นหลังไมค์นะ <laughs> คงไม่ว่าเลยนะถ้าผมจะเก็บสมบัติหลังไมค์ อะไรเนี่ย stage clear เคลียร์โบนัส โอเคครับไม่ได้สมบัตินะฮะช่างหัวมันครับไม่เล่นแหละนะครับ ไม่เป็นไรไปตะลุยหนึ่งสองสามกันเถอะนะครับเราคงได้เงินมามากพอไปแล้วนะครับ ลุยเลย ตืดตืดตืดมัน เพื่อนน่ะเหรอ เราไม่ไว้ใจเพื่อนสนิทเหรอ ด่านหนึ่งสองสามเราต้องใช้เพื่อนที่มันเป็นแบบเป็นทางการหน่อยนะ เพื่อ เพื่ออะไรอ่ะคือแบบ what คือจะใช้อันนี้อย่าใช้เลยอ่ะมาดูความสามารถนะครับโอ้โหวิ่งมาแล้วครับแหมจังหวะนี้จุดนี้นะครับทีไปแล้วนะครับโอ้โหตายห่าครับ ไม่ได้แตกต่างอะไรจากแบบ ไม่มีอ่ะเออเออเอาไป อย่าพึ่งมาไอ้หนู ลุย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุกกาบาตฟรีตุ้มไม่ได้ใช้เลย อืม ทีม B ครับ ไอไอแมวนี่ออกมาเนี่ย มันคือแกะมันไม่ใช่แมวโอเค ทีม A ครับ โคนี่กินนารี ตีมัน อือ รู้สึกหลังจากการอัปเกรดแล้วรู้สึกโหดเทพเนบขึ้นเยอะนะฮะพวกนี้ เฮ้ยไอติมไวท์เดย์ ใช้ไอติมแบบไอติม ไอ ไอติมพิทักษ์โลก โคบี้ไอติมมรณะ ฟาดมาเลยลูก End ครับ Victory win แล้วเย่ stage clear เย่ ได้ซินดี้มาครับเพื่อเพื่ออะไรเออ ด่านบอสครับ ก่อนบอสนะครับเราจะมาดูความโหดเทพเนบของเรากัน เราจะมาดูความโหดกันนะครับของเรานะครับซึ่งรู้นะครับว่าเรากากนะครับเราก็จะมาไฟอยู่ดีนะครับไม่ใช้เพื่อนครับ ลุยครับ เริ่มมาผมคงต้องแบบปล่อยให้มันตบตีไปก่อน อ่ะนะตีเลยตีเลยอยากตีตีเลย เฮ้ยเดี๋ยวลืมไปลืมไปฐานเรากาก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปเอาไปเลย เฮ้ยจะอื้อ อื้อ เมทิโอแล้วไงเมทิโอแล้วไงฉันจะเล่นทีม B นี่แหละตบแกจนแพ้เอง โอ้โอ้ยเมทิโออีกแล้วโอ้โอ้เจ็บ ไม่ตัวนำโชคฉันเออตัวนำโชคฉันยังอยู่ นี่ครับท่านผู้นำ โอ้เมทิโอปกป้องท่านผู้นำ ไม่ท่านผู้นำอย่าตายนะท่านผู้นำ อึ๊บ ออกไม่ท่านผู้นำมีสองคนแล้ว เอาลองท่านผู้นำออกมา เอาผู้ตามออกไป เอาคณะต่อต้านอะไรก็ไม่รู้ออกไป โจมตีเรียกเย็นโลกไปเยอะๆเลย ตุ่ม ไม่โอ้โหเมทิโอยิงหนึ่งเลยไม่รอรอหัวหน้าตายแล้วไม่ท่านหัวหน้าตายไปหนึ่งตัวแล้ว ยังเหลือรองหัวหน้าอีกหนึ่งคนครับ ตีมันลูกตีมัน จำไม่ได้ว่าด่านนี้มันโหดขนาดนี้นะโอ้เจ็บ บาวนักฆ่าไปเลย เหนื่อยนะเฮ้ย เฮ้ย หยุดตีสักพักนึงได้ไหม ถามจากใจเลย ออกไปกินปิ้วตุ่มบายบาย ไม่ไม่ไม่กองหน้าตูกองหน้าตู อุ้ย skill skill ตีตบสามตลบเลย skill ตบสักสามดอกที เอาไปท่านผู้นำ ลองลองสอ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 ออกไปเออไม่ใช่แหละไม่ใช่แหละมันมาแล้ว incoming no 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 ออกไปไม่ yellow ตูเอ้ยทุบมัน โอ้โหโดนโดนไอติมเอ้ยโดนเนื้อ โดนเนื้อแดดเดียวฟันน่ะเออบาดเจ็บสาหัส เอ้ยโอ้โหคิดว่าเท่ คิดว่าเท่นักเลยแกถือเนื้อมาเนี่ย เออบาวมวยไทยตูสังเกตสังเกตถึงศักยภาพอันต่ำต้อยของบาวมวยไทยได้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเรียกไปกันไว้ก่อนไม่ต้องเสียอาชีพนะครับบาวมวยไทยถึงต้องเสียอาชีพเอื้อ วิ่งมายังไม่ทันตบเลยโอ้โหมัน เฮ้ยท่านหัวหน้ากับสอสอยังอยู่เราต้องตีต่อไป ทำไมอยู่ดีๆเป็นแบบนี้ได้เนี่ยช่างหัวมันไม่เป็นไรตีต่อไปเอื้อ ผมว่ารอหัวหน้าตายก่อนแน่เบยไม่ใช่มันคือเออช่างหัวมันลืมหมดแล้วคืออะไรมีท่านหัวหน้าสองตัวกลัวอะไร ยิงมันท่านหัวหน้า ปิ้ว เดี๋ยวเรียกท่านหัวหน้าเพิ่มก่อน แป๊บหนึ่งพี่พี่พี่เล่นบอสเลยเหรอพี่พี่พี่อย่าเพิ่งรีบพี่พี่ พี่บังอาจพี่เป็นใครพี่พี่บังอาจทำร้ายหัวหน้าผมพี่พี่ฆ่าสอสอตายไปพี่ไม่รู้สึกผิดบ้างเลยเหรอพี่พี่พี่อย่าเพิ่งมาพี่พี่รีบบอกพี่พี่พี่ไม่พี่พี่พี่ไม่ ไม่โหท่านหัวหน้าท่านหัวหน้ายังยืนหยัดได้ ขอถอนคำพูด เพื่อตายดีกว่า อย่าโลภไปแหละ โคตรแบบนะ รีเวิร์ด มา มาแล้ว ฉันจะจัดการแกให้ได้ อ่า ฮะ โอเค เปิดฉากโจมตี แป๊บหนึ่งอัพแรกพี่ รอแป๊บหนึ่งอัพแรกก่อนนะ อย่าเพิ่งรีบนะ ขอร้องอย่าเพิ่งรีบ skill อมตะครับ skill เกรียนครับ เบลล่าเจ้าแฟชั่น แข็งดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเมาส์หาย เดี๋ยวไอตัวใหญ่นั่นมันตัวอะไร ฆ่าทิ้งไปก่อนดีกว่า อยู่ไปก็ไม่ประเสริฐตาย โอเค ลูกชิ้นใช่ไหมเนี่ยลูกชิ้นหนึ่งสองสามอันเฮ้ยตัวขี่ลูกชิ้นไม่ใช่ขี่ลูกชิ้นขี่ไพ่แล้วจิ้มลูกชิ้นเออนั่นแหละไม่เป็นไรเจ้ายังกระจอกยิ่งนักข้ามีกองกำลังมหาศาล แป๊บนึงแป๊บนึงนี่ขอเรียกท่านผู้นำแป๊บ ท่านผู้นำออกมา เอิมเลื่อนขั้นเป็นรองท่านผู้นำแล้วกันอ่ารองท่านผู้นำออกมา เย่ ลุย มีท่านผู้นำสองคนจังหวะนี้ อืม ชนะแล้ว แบบเนี้ยชนะ victory win ผมนี่เหนื่อยใจ stage clear เคลียร์โบนัส โอเคครับ stage พิเศษต่อครับ เดี๋ยวสักวันเราก็คงจะไปถึงด่านที่เราต้องการ เฮ้ยเดี๋ยว เอาด่านนี้ unlock แล้วเหรอ นาฬิกาหมุนย้อนกลับ รู้โคตรยากเพราะว่าเล่นเครื่องเทพๆมาแล้ว เอาละเราจะโจมตีมัน ลุย เนี่ยฮะ มันยากอย่างเงี้ยฮะ อมตะไปก่อนเลยครับ เราฟีดพวกมันไปก่อนครับ เนี่ยคือชีสฮะ มันคือชีส ไม่ขึ้นเลยว่ะ ตายห่า ร้อยเปอร์ get ปะ เนี่ยบอกแล้วตายห่าร้อยเปอร์ จะเล่นกันอีก บอกแล้วยังไงก็แพ้ทำไมนายไม่เชื่อเราเลยนนซ่า เออนะยังไงเราก็แพ้ ขอไม่แพ้ดีกว่าออกดีกว่า เฮ้ยอย่างที่รู้กันครับ ต้องชนะสัก stage หนึ่งก็ยังดี เดี๋ยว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 ปะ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  ไปตะลุยกันสัก stage หนึ่ง แพ้ แพ้ก็ แพ้ก็ไม่ชนะนะ อืมชนะก็ไม่แพ้เย่ ลุย บุกแป้งอีกแล้วตู อย่าเพิ่งรีบพี่พี่รีบเหรอพี่พี่ รีบเพื่อ เออพี่ถามจริงๆพี่รีบไปมีแมวอะไรดีพี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยคำถามเลยพี่ถามแบบถามจากใจอ่ะเออรีบไปมีอะไรดี เนี่ยเออ ป้อมเนี่ยของผมยึดเลยของผม ของรักของข้าเอาละจงโจมตีมัน เอาทอร์นาโดไปแล้วเอานี่ไปกินตูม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  bye bye ยึดได้แล้วท่านผู้นำออกไปเลยท่านผู้นำเรียกฮิตแมนก่อนเรียกฮิตแมนได้แล้วแซนออกไปตีมันฮิตแมนนี่แบบถือว่าเป็นตัวไพ่ตายสำหรับ stage พิเศษเลยนะ เพราะว่าแรกไม่ถึงไง stage พิเศษเท่านั้นถึงจะใช้ได้ ออกมาแล้ว เฮ้ยเจะอือ เหนื่อยตุยเหนื่อยตุย ขอบ stage เคลียร์ level up แล้ว เคลียร์โบนัส ไส้กรอกปลาหมึกอีกแล้ว คลิปที่แล้วก็ได้ใช่ไหมไส้กรอกปลาหมึก โอเคครับจบท้ายคลิปปิดท้าย โอเคจบคลิปครับ จบแบบ สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด เปิดเลย ท่านผู้ชม ห้าดาวเชื่อไหม ต่อให้อีเวนต์ก็ห้าดาวอยู่ดีอะแบบ ตัวอะไรวะ สไตล์หน้ากากคือหมดปัญญาแล้วใช่ไหมฮะถึงเอาตัวนี้มาเนี่ยสไตล์หน้ากากเนี่ย อะไรเนี่ยสไตล์หน้ากาก ตัวอะไรเนี่ยเฮ้ยสับประหลาดมันอะไรเนี่ย เออเออ เอาบอสมี โอ้ร่างสุดยอดแล้วเหรอดีดีดี มี skill กระตุ้นใช่ไหมธาตุพิรุณไม่ใช่ดิธาตุอะไรนะอรุณเอออรุณ สำหรับใครที่เคยดูรีบอร์น อันนี้กาก ลุกเนี่ยอยากได้นะ เท่ดีอ่ะไม่สนหรอกเก่งหรือกระจอกอะนะแต่แกเท่ดีนะเพื่อน อืม เนี่ยเมื่อก่อนอยากให้มันมีตัวอัปเกรดลิอา จะแบบสุดยอดมากอ่ะอ้าว เอามาเอโตบอสได้แล้วเหรอ เออเพิ่งรู้เพิ่งรู้เนี่ยแหมสุดยอดเลยครับ สุดยอดจริงๆคาร่า เดี๋ยวว่างๆเอามาปั๊มเวลเก็บสลัดพักให้ได้ก่อนว่างๆเอามาปั๊มเล่น อืมอืมอืม มีแม็กสี่ดาวตัวอะไรดี เก็บไว้เลย เอลลี่ เราก็จะปล่อยมันไปนะยากไรครับ ยากไรยิ่งกว่าเดิม คือ เอิม จะจบยังไงเนี่ย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้โอ้ยเหนื่อยใจ What the ออกเดี๋ยวให้ออกออก โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับโอเคครับคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรนะครับมาติดตามชมกันนะครับนะ เอิมไม่รู้สิเกมอะไร โอเคครับนะจบจริงๆแล้วครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย